สีฟ้าผู้ชายอ่ะ สีฟ้าผู้ชายเอามาแล้วครบแล้วสี่ทางนั้น ตอนนี้นะครับทุกคนยืนหน้าเก้าอี้ใช่ไหมครับถอยหลังมา2 ก้าวครับ ถอยหลังไป2 ก้าวครับ ถอยหลังไป2 ก้าวครับพี่สีเขียว
มุมกว้างมาก
ถอยหลังออกไปนะครับ ถอยหลังออกไป กติกานะครับเปิดเพลงแบบนี้ เมื่อเพลงหยุดหาเก้าอี้นั่งให้ได้นะครับ กติกาก็คือห้ามไปเต้นรอบเก้าอี้ใกล้ๆนะครับให้เต้นในนี้เท่านั้นทุกคนหัวหันครับหัวหัน หัวหันหัวหันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ต้องเต้นหรือรำก็ได้นะครับห้ามเดินไปซื่อๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไป
อ้าวเหี้ยหมดเหรอ
ถ้าเพลงอยู่แบบนี้ยัง ถ้าเพลงอยู่แบบนี้ถึงจะวิ่งเข้ามานะครับ ห้ามเดินใกล้เก้าอี้ห้ามเดินใกล้เก้าอี้ออกมาออกมา ออกมาเร็ว
จำภาคเหนือ เก้าอี้เกินเหรอ
1
ขอคนหนึ่ง
2คนไหนครับ สีชมพูเสียใจด้วยนะครับออกไปหนึ่งอ้าว เป็นวงเหมือนเดิม เอาเก้าอี้ออกมาเลยครับหนึ่งตัว เอาอีกครับ น้องเมื่อกี้ครับที่ทำการแข่งขันเก้าอี้ดนตรีไปรับรางวัลเลยลูกน้องคนเมื่อกี้ครับไปรับรางวัลเลยเลยครับเอารอบสองไปเลยครับ
เดี๋ยว
เต้นด้วยเต้นด้วย ยัง ห้ามเต้นใกล้เก้าอี้ครับออกมาออกมาออกมา
วันนี้ต้องมาที่ไหนแล้ว ตีพูดอีกแล้ว
มีแอบตุ๊บกันครับพี่มีแอบตุ๊บกันนิดนึง ออกไปเลยครับออกไปเลย อย่ามาใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวบริเวณเกมนี้ เชิญนะครับห้องตอนนี้เต็นว่าง อ้าวเอาก็ยังออกมาอีกหนึ่งตัว ถ้าพร้อมแล้วรอบสองไปเลยจ้า เต้นด้วยครับเต้นด้วย
แกฉลาดนะพี่เจ๋วเดินหน้าถอยหลังก็ทำให้โต้ว่างไง
แจมภาคเหนือเหรอ
แชมป์ภาคเหนือ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
จำภาคเหนือจำภาคเหนือ
โอ้ย
ไม่เอาอ่ะนี่ที่โกง
น้องที่แพ้มาแข่งครับ
มีที่โกงอ่ะที่โกงเหรอ
ครับลุก เอาเก้าอี้กลับไปหนึ่งตัวเราจะดูว่าใครเป็นแชมป์ครับเหลือเก้าอี้ตัวสุดท้ายเอาพร้อมแล้วรอบนี้ไป ทีมสีฟ้านี่ยังไงเนี่ยแชมป์ภาคเหนือ ครับตอนนี้สีชมพูออกไปอีกหนึ่งลุกขึ้นครับลุกขึ้นเอาเก้าอี้เข้ามาอีกหนึ่งตัว พร้อมแล้วรอบนี้ไป รอบนี้ไวนิดนึง ตัว น้องมารับขนมเลยลูกน้องมารับขนมเอาลุกขึ้นครับน้องที่แพ้ออกมารับขนมนะครับเอาลุกครับเอาเก้าอี้เข้ามาหนึ่งตัวจัดเก้าอี้โมใหม่พร้อมแล้วรอบนี้ไป กลัว ใครแพ้ครับสีไหนออกครับ ชมพูครับชมพูออกเอาลุกขึ้นครับลุกขึ้นเอาเก้าอี้เข้ามาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขอเช็คก่อนครับขอเช็คครับสีฟ้ายกมือ สีฟ้าเหลือพี่หนึ่งน้องหนึ่งสีเขียวยกมือ สีเขียวเหลือพี่สองน้องหนึ่งสีส้มยกมือโอ้โหครบเลย และสีชมพูยกมือ เหลือหนึ่งเดียวนะครับพี่เทนดีๆถ้าพร้อมแล้วรอบนี้ไป ทีมงานไล่ออกมาไกลๆเก้าอี้หน่อย เป็นได้สิจ๊ะ สีเขียวเดินไปหนึ่งมารับรางวัลครับลูกมารับรางวัลครับ อ้าวเก้าอี้ขึ้นนะครับเอามาหนึ่งตัวทีมงานไล่ออกมาไกลๆเก้าอี้หน่อยครับ เอาพร้อมแล้วเรารีบไป
เดี๋ยวอะไรคุณเตี๋ยวฉลาด
รอบนี้ยังไงจ๊ะ ไอ้นี่ครับกรรมการทำไงดี เฮ้ยลูกใครวะ พ่อเอ๋ เอายังไงครับเมื่อกี้ใครออกไป เอามารับรางวัลแล้วนะลูกเอาที่ออกครับเอาลุกขึ้นแล้วเอาที่เข้าไปยัง เอาเข้าไปแล้วนะครับรอบนี้พร้อมแล้วไป เป็นไม่ใช่ลูกยัง
สีฟ้าไงก็ชนะไอ้เอ๋มันกันไปแล้ว กันเลย อ้าว สุดยอดนะ
ใจ
จะภาคเหนือสุดยอดเลย
มารับขนมลูก ลุกขึ้นแล้วก็ออกตอนนี้นะครับ
เจอแชมป์ภาคเหนือไปอะ
แชมป์ภาคเหนือเรายังอยู่นะครับ คุณแจ๋วครับแชมป์ภาคเหนือ รอบนี้พร้อมแล้วไป
เกือบพลาดเมื่อกี้
อะไรกันเช สีอะไรออกครับสีเขียวออกไปหนึ่งแชมป์ภาคเหนือก็ยังอยู่นะ บอกแล้วครับเกมนี้กินคู่แหยวคู่แจ๋วยาก เดี๋ยวจัดที่ใหม่ครับจัดที่ไหนพร้อมแล้วไป อะไรจ๊ะเริ่มเลย เพื่อความยุติธรรมผมจะหันหลังก่อน
ยังไงยังไม่หลุดน้องอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยว
จริงๆนะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว เอาแล้วถ้าอย่างนี้ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
คุณเจ๋ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เอ้ย
อ้าวลุกขึ้นครับแล้วเอาเก้าอี้เข้ามาอีกหนึ่งตัว อ้าว เช็คอีกนิดนึงนะครับตอนนี้เก้าอี้เหลือแค่4 ตัวเท่านั้นนะครับผู้เล่นเหลือ5คน
สี่ตัว
นี่ไอ้นี่ลูกผู้ใหญ่บ้านที่ไหนนะฮะ โอ้ย อ้าวเราเรียงไปแล้วครับ4คนสุดท้ายเท่านั้น และแล้ว <laughs>
เฮ้ยแย่งเด็กนะ
เอาลูกสาว
แย่งเด็ก มีโดนบอกแย่งเด็กด้วย
เอายังอยู่ อ้าวลุกขึ้นครับขยับเก้าอี้พี่ผู้ทำงานแข่งขันนะครับเหลือ4คนนะครับเก้าอี้จะต้องเหลือ3จัดเก้าอี้ให้สมดุลหน่อยครับ เอาเก้าอี้ชนกันเลย อ้าวแล้วเต้นรอบไหนแล้วครับ
เอาไว้ตรงนี้ดิ
หยบไปซ้ายทางนู้นก็ได้ครับบ้านโอ๋เรียกหยบนะครับ ดูโน่หยบหยบหยบ หยบ หยบบ้านผม ในพอดีเรียกอะไรครับ นะครับ นะครับ รัศมีนะครับรัศมี หยบมาแล้วนะครับ อ้าวถ้าพร้อมแล้วไป
เอาไปต้มกินได้ไหมไก่ไหม อ้าว
ว่าแล้วภาคเหนือภาคเหนือยังอยู่เลย
แชมป์ภาคเหนือ
อะไรวะ แสดงว่าสามีเทรนมาดีอ่ะ เอาละครับเก้าอี้เหลือ2ตัวคนแข่งเหลือ3แชมป์ภาคเหนือยังเหลือเหมือนเดิมไป เอาเฮ้ยเรือออก อ๋อมีเคนทีเส้นด้วยนะครับ ต้องอยู่รอบวงเท่านั้นนะครับ พี่เต้อยู่ไหนครับพี่เต้มาหาน้องโอ๋หน่อย โอ้โหยัง พี่เต้ พี่เต้อยู่ไหนมาหาน้องโอ๋หน้าเวทีหน่อยครับ
โอ้โหแชมป์ภาคเหนืออยู่
ว่ายังไงนะคุณแจ๋ว
แชมป์ภาคเหนือแน่นอนเลย
รู้ลีลาแล้วตำรวจอ่ะ
ฉลาดด้วยอ่ะ
รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ รอบสุดท้ายแล้ว
มีจับไปด้วยอ่ะ
เต้ส่งหน่อยเต้ส่งหน่อยแม่
โอ้แน่นอนเลยแน่นอนเลยแชมป์ภาคเหนือ
มาคุณแจ๋ว ท่านี้นี่สารวัตรเสียวแวบเลย ฮะ เอาใหม่เหรอ ไม่ฟาวใช่ไหม
ไม่เบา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 
ไม่เห็นหน้าผม